ได้กี่ท่าแล้วควานทิว
หนึ่งท่า
ท่าอะไรบ้าง
มีท่านั่ง
ท่านั่งจุ้ยใช่ไหม ท่านั่งจุ้ยใช่ไหม
ครับผมท่านั่งจุ้ย
อ๋อมีอะไรอีกอ่ะ
แล้วก็มีบ๊ายบายครับผม
บายบายนั่นแน่บายบายให้แล้วนะ
สาม
สองละเออสาม
สามก็
อ๋อ
ยกขาครับสับขาครับผมย่ำเท้าครับ
ย่ำเท้า อือหือ ได้สามท่า
ครับผม
แล้วขึ้นด้วย
ครับท่าขึ้นด้วยสี่ท่า
สี่ท่าเนาะ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินนะครับผม ครับวันนี้ควานหลาย มาตอน เย็นๆนะครับผมมาที่บ้านน้องโพเงินนะครับ วันนี้มาดูควานทิวเขา มาทวนทบทวนความจำของนักเรียนเขานะครับมีอาจารย์ที่ไหนบ้างนะครับมาสอนถึงที่เลยนะครับผมอาจารย์ติดตามนักเรียนมานะครับผม นี่ครับ ควานทิว ติดตามนักเรียนของเขามานะครับ ตอนนี้น้อง กำลังย่ำเท้าอยู่นะครับผม หัดฝึกหัดเต้นนะครับผมย่ำเท้านะครับ ให้ย่ำเท้าแล้วก็โบกมือบายบาย เอฟ ซี นะครับผม นี่ฮะ ย่ำเข้าไปโอ้โห อยู่กับช่วงบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับอยู่ที่บ้านโพเงินครับ ตอนนี้นอน น้องก็มานอนที่บ้านนะครับผม อยู่ห่างไกลเพื่อนหน่อยนะครับผม อยู่ห่างกันอยู่คนละบ้านนะครับผม น้องคงจะคิดถึงเพื่อนๆอยู่นะครับผมเดี๋ยวอีกไม่นานนะครับวันพุธเราก็ได้เข้าไปหาเพื่อนๆแล้วนะครับอาทิตย์ละครั้งนะครับผมเพื่อจัดกิจกรรม ในกลุ่มนะครับผม เพื่อสมทบทุน อาหารให้น้องช้างนะครับ ครับอยู่ที่นี่ก็ส่งไม่เป็นนะครับ ก็มีควานทิวก็จัดให้นะครับ จัดให้ทุกอย่างเลย พอดีน้ำท่วมก่อนนะครับถ้าน้ำไม่ท่วมนี่คงจะหมุนเล่นกีฬาฮูลาฮุปได้นะครับผม ก็เพิ่ง นี่น้องๆ ก็ยังจำท่าเดิมได้นะครับมาทบทวนนิดหน่อยก็จำได้นะครับ ตอนนี้ก็ อยาก จะให้นอนนะครับเพราะว่าอยู่ที่นี่น้องไม่ค่อยอยากจะนอนนะครับสั่งไม่ได้นะครับ ตอนนี้จะให้น้อง นั่ง ตอนนี้ก็ยังงงๆอยู่นะครับ ตอนนี้ให้นั่งจุ้ยนะครับผม action นะครับ แม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดอยากมาถ่ายรูปก็เชิญได้นะครับผมก็เชิญได้นะครับ ตอนนี้น้องนั่ง ให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ถ่ายรูปกันนะครับ เอาขาฟังนั่นมาทิว ขาข้างนั้นมาเออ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  มายอม เออเอาเอาตามตามถนัดเขาเลย เอานั่งจุ้ยนั่งจุ้ยลูกเอาชูงวงด้วยชูงวงด้วย ชูงวงด้วยครับชูงวงด้วย เออ ลุกแล้วโอ้นั่งเมื่อย อ่าเขาเมื่อยแล้วนะครับก็ต้องให้ เขาเปลี่ยนท่ามั่งนะครับอืม ตอนนั่งซ้ายนั่งขวาให้ได้นะครับผม วันนี้น้องโพเงินเราก็ได้มีบ้านใหม่นะครับ มีร่มแล้วนะครับ เพราะว่า ทางควานเนี่ย ทำร่มให้แล้วนะครับนี่หลักตอนกลางคืนนะครับที่น้องนอนอยู่ตรงนี้นะครับตอนกลางคืนนะครับ น้องนอนตอนกลางคืนก็ไม่ได้ทำร่มให้นะครับผม ร่มก็ไม่มีอะไรมากนะครับกางแสลมให้นะครับผมทำแค่ ครึ่งวันก็เสร็จนะครับผมมีอุปกรณ์แล้วก็ ผ้าสแลมก็เสร็จสับเรียบร้อยอุปกรณ์หาได้ในบ้านนะครับผมอุปกรณ์หาได้ในบ้านนี่ครับ ตอนกลางวันจะเอาไว้ในโรงตรงที่รถจอดนะครับผม ก็อาศัยผ้าสแลมนะครับผ้าสแลมเรากางให้น้องได้ อยู่ร่มนะครับดีกว่าไม่มี ร่มนะครับหลบแดด นะครับผม ก็ ให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ มีบ้านมีร่มมีเงาแต่อยู่ไกลเพื่อนสักหน่อยคงไม่เป็นไรเนาะ นี่ก็มาดูน้อง นั่งน่ารักมากครับผม นี่ น้องนั่งจุ้ยนะครับน่ารักมาก นี่
เสียงแล้วเนาะครับ เสียง
นี่จุ้ยเสียงด้วย
เสียง เนี่ยเสียงหายไปไหนครับ
นี่ฮะ
ครับ ดีๆครับ
<laughs> นี่อ่า นี่ เอาเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วน้องขอลุกขึ้นหน่อย นี่เก่งมากเก่งมากขอบคุณครับหน่อย
ครับ
ขอบคุณรอๆเลยขอบคุณรอๆเลย
ครับดีๆครับ ครับ
ครับ
ขาด้วยขาครับครับดีๆ ครับ
โอ้โห สุดยอดครับผม เก่งมากเก่งมาก สุดยอดเลยลูกชายพ่อ เขาถูกกันดีนะครับกับควานทิวนะครับ อ่าควานลิงก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมทำก็ทำได้นะครับแต่ก็ ไม่เหมือนควานทิวควานทิวเขาเข้ากันได้ดีนะ
สวัสดีก่อน สวัสดี สวัสดีดิ สวัสดีนี่ก่อน
นี่ก็ฝึกกอดอีกนะครับ
สวัสดีก่อน กอด สวัสดีก่อนกอดเอ็นะกอดเออกอดดีดิ กอดดีดิกอดเอ็นะกอดเออ กอดดีดิกอด กอดดีนะกอดกอดดีดิกอด
รักมากต้องกอดอย่างนี้
กอดดีดิ กอด
แม่ เอฟ ซี ท่านใดอยากจะได้ให้พวงเงินกอดก็เชิญได้นะครับผม
กอดดีดิกอด
มาหาพวงเงินได้ทุกเมื่อทุกเวลานะครับตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านอยู่นะครับผม
กอดดีกอดกอด กอดดีกอด กอดดีดิกอด กอดดีกอด เออปะ เออ
ได้กี่ท่าแล้วควานทิว
หนึ่งท่า
ท่าอะไรบ้าง
มีท่านั่ง
ท่านั่งจุ้ยใช่ไหม ท่านั่งจุ้ยใช่ไหม
ครับผมท่านั่งจุ้ย
อ๋อมีอะไรอีกอ่ะ
แล้วก็มีบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายนั่นแน่บ๊ายบายให้แล้วนะ สองละเออสาม
สามก็
อ๋อย่ำเท้า
ย่ำเท้าครับ
อือได้สามท่า
ครับผม
แล้วขึ้นด้วย
ครับท่าขึ้นด้วย
สี่ท่าเนาะ โอเค มีสี่ท่านะครับ
โอ้ยครับรอๆเร็วครับ ครับ ขาด้วยครับดีดี ครับขา บนสูงครับ ขาดิบนสูง
โอ้โหเก่งมากเก่งมาก
โอ้
ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆโพเงินเราด้วยนะครับผม ถ้าท่านใด อยากจะมาเที่ยวมาชมได้นะครับกับน้องโพเงินของเรา
ถอย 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 ถอย
ก็มีโรงเรือนแล้วนะครับมีร่มมีเงานะครับดูให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับนี่แฟนคลับของโพเงินเยอะแยะนะครับผม นี่จะให้โพเงินอยู่ตรงนี้ครับตอนกลางวันนะครับผมก็เป็น เสาไม้นะครับเสาบ้านเก่าเสายุ้งเก่านะครับผมก็เอามาทำให้น้องนะครับ มีไม้ไผ่นะครับผมนี่ไม้ไผ่ทั้งลำเลยนะครับ นี่ทำแบบ อุปกรณ์ง่ายๆนะครับผมให้กับโพเงิน ก็ติดกับบ้านนะครับผม ก็ ถึงจะได้ไม่นานแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีเนาะ นี่ครับ ยุคนี้ก็เอาอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้น้องก็ ทบทวนความจำอยู่นะครับ เอาไม่มีอ้อยไม่มีอะไรให้กินบอ
ครับวันนี้ไม่ได้เตรียมอาหารครับผม
โอ้ไม่ได้เตรียมอาหารมานะครับแม่แม่ <laughs> อาหารไม่มีเลยครับวันนี้ วันนี้คุณครูไม่ได้เตรียมอาหารมาเลย
มาทวนความจำดูว่าน้อง้ภูเงิน
โอ
จะจำได้หรือไม่ครับผม
อืม จะทำให้ หรือเปล่า ถึงว่าไม่มีของกินไม่ค่อยทำให้เลยนี่ ควานทิวก็ไม่เอากล้วยเอาอ้อยมาให้เนาะ โอ้ย นี่ดูครับ ไม่ค่อยอยากจะทำเลย ไม่มีของกินนะ <laughs> ดูน้องช้างของเรากับหมาก็อยากจะฝึกด้วยนะครับนี่ ดู โอ้โห นี่เพื่อนรักเขาตลอดเวลาเลยนะครับถ้ามาอยู่ที่บ้านนี่ต้องนี่ฮะเพื่อนรักของเขา ไอตัวขาวๆนี่ชอบมันเล่นกับพวกเงินอยู่นะครับ ไปที่ไหนก็ก็ไปนอนกันที่นั่นนะครับผม นี่ฮะ สุดยอดเลยนะครับ เก่งมากๆเลยน้องพวงเงินของเรานะครับผม เอาก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมฝากช่องพังขันเงินไว้ด้วยนะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้กับน้องพวงเงินและพังขันเงินนะครับต่อไปจะหัดนอนบ่
ครับนอนครับ
อ๋อเดี๋ยวดูคลิปหน้านะครับผมควานทิวจะทำได้หรือเปล่าว่าจะให้ พวงเงินหัดนอนนะครับผม
เอาก่อนจะไปก็บ๊ายบายกันเด้อบ๊ายบายสวัสดีครับกันเด้อบนสูง
นอนหลับ เดี๋ยวไปดูคลิปหน้าครับผมส่วนคลิปนี้
บนสูงบ๊ายบายดิบนสูง บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายดิดิ
เด็กชายโพเงินกับควานลายก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
ครับเร็วครับครับเสียง ครับ
โอ้โหเสียงหวานๆเสียงใสๆไปแล้วสวัสดีครับ